เก็บลูก เอ้ย ควิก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  ไปทำแยมก่อน อ่าไหนล่ะมีอีกไหม สวัสดีจ้าทุกคน อยู่ในห้องครัวอีกแล้วจ้า วันนี้มีลูก ควิกเทน ผู้ว่าออกซื้อถือบ่จ้า เมืองเน่นควิกเทนควิกเทน นี่จ้าลูกนี้ลักษณะคล้ายๆสาลีลูกแพรเนาะจ้าทุกคน ตัวเองเก็บมา จะทำแยมจ้ะ เดี๋ยวเรามาปาดเมืองด้วยพี่น้อง เอามาทำแยมเคยเห็ดอยู่จากปีที่แล้วคือ รสชาติจะออกเปรี้ยวๆชอบนะจ๊ะทุกคนชอบเปรี้ยวๆแบบ แข็งแบบอุ้ย นี่จ้ะข้างในมันจะเป็นแบบนี้จ้ะ เปรี้ยวมาก <laughs> เปรี้ยวอีหลี กินดิบนี่เปรี้ยวมาก อืม เปรี้ยวอีหลีจ้ะทุกคน กินกับพริกเกลือได้อยู่แต่มันเปรี้ยวแห้ง อืม เอาไปดองได้อยู่ บอเนื้อเขาแข็งแข็ง แต่ตัวเองจะทำแยมจ้ะทุกคน เรามาดู มาทำแยมด้วยกันเลยจ้า จ้ะทุกคน อันนี้ล้างเลยเด้อ โอ้ยดูเม็ดเขา พี่ ดอกเขาสวยๆทุกคน เม็ดเต็มเลย ดอกเขาสวยมาก สีแดง ลูกสุดท้าย ลูกสุดท้าย ตากินเม็ดไปปลูกที่เมืองจะลองเอาเม็ดเก็บไว้ แกะ เสร็จแล้วจ้ะทุกคน จึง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  เสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคนก็จะเอาใส่หม้อต้มละจ้า ใส่น้ำตาลจิเลียสุกาจ้า อันนี้น่าจะประมาณ น่าจะสามกิโล อันนี้ก็ใส่เป็นประมาณไอ้สองต่อหนึ่งนะจ๊ะ น้ำตาลก็ปรับเอาตัวเองใส่ประมาณนี้เดี๋ยวค่อยปรับเอาก็ได้จ้ะ ใส่จิเลียสุกาจ้า เป็นจิเลียไอ้น้ำตาลที่เขาใช้ทำแยมด้วยจ้ะ อันนี้ใส่ลงไปเลยจ้ะทุกคน เปิดไฟ ก็รอให้เขาเปื่อยให้เนื้อผลไม้เขาเปื่อยนะจ๊ะ แล้วเราก็ค่อยมาดูกันอีกทีนึงจ้า กินเขาจะคล้ายๆไอ้นี่ด้วยจ้ะ ชมพู่ ขึ้นหน่วยชมพู่กินชมพู่จ้ะ หอม กินหอมมาก เราก็คนคนคน จะไม่ให้อร่อยยังไง <laughs> อยู่ในครัวก็สนุกนะทุกคน ต้องอร่อยแน่ๆแยม อร่อยจริง ออกเปรี้ยวๆหวานๆแบบ อืมทุกคนปรุงแบบ ตามชอบรสตามชอบ ทำกับข้าวเย็นเสร็จแล้วก็มาทำแยมต่อ ชิมก่อนจ้ะ อืม อืม เปรี้ยว ต้องใส่น้ำตาลกิเลสุกาเพิ่ม อืมเปรี้ยวแดกใจ ยังไม่หวานเลยจ้ะทุกคน เปรี้ยว เปรี้ยวนำเกิน เดี๋ยวเติมจิเลียสุกะเพิ่มก่อนจ้ะ ใส่จิเลียสุกะจ้ะทุกคน โอเค เขายังพันอันนี้ อันนี้จะยังเป็นอันนี้อยู่ ใช้ที่บดนี่จ้ะช่วย เดี๋ยวจะทุกคน เอาเสร็จแล้วจ้ะนี่ ก็จะมีเนื้อแบบอันนี้นะจ๊ะเนื้อที่แบบ ยังบละเอียดดีก็เอาประมาณนี้เด้อจ้ะตัวเองเอาประมาณนี้ ตักใส่ขวดกระปุกเลยจ้ะทุกคน กระปุกแยมที่เรากินเหลือนั่นแหละจ้ะทุกคน คุณสาชอบกินแยม แต่ตัวเองนี่นานๆอยากถึงจะกิน ฝานี้นะฝานี้ไหม ตึงตึง ทุกคนนี่จ้าเสร็จแล้วจ้าแยมลูกควินเตอร์ นี่จ้า นี่ก็ยังร้อนอยู่เลยจ้าเดี๋ยวเขาเย็นเขาก็จะเป็น เป็นแยมจ้ากระสีเนืดๆเนี่ยนะจ้า